สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องโน้ตเขบ็ต1ชั้นในตอนที่2กันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วในคลิป ก่อนนั้นนะครับ เราก็กลับมาเรียนต่อเลยนะครับ วันนี้จะขึ้นเรื่องของ โน้ตแบบฝึกหัด เพลงแมงมุมลายนะครับ บทเพลงง่ายๆนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ เอาไว้ฝึกเล่นเปียโนหรือคีย์บอร์ดนะครับ หรือเครื่องดนตรีอื่นๆก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องของตัวโน้ตกันนะครับ เรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ใน การอ่านโน้ต เขบ็ต1ชั้นนะครับ ว่าวิธีการอ่านนั้นเป็นอย่างไรนะครับ จากครั้งก่อนที่เคยอธิบายไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการอ่านโน้ตในห้องที่1นะครับ ก็จะอ่านเวลาอ่านก็จะเป็นนะครับ one and two and three four and นะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวโน้ตตัวดำนะครับ มันเป็นโน้ต1จังหวะ มีค่าแค่1จังหวะ แล้วก็เล่นจังหวะตกนะครับ ดังนั้นจึงไม่มีและ นะครับ ส่วนห้องที่2นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็จะเป็น one and two and three four นะครับ ลักษณะโน้ตตัวสุดท้ายของห้องที่2จะเป็นสีขาวนะครับ เขาเรียกว่าโน้ตตัวขาวนะครับ ก็จะมีค่า2จังหวะนะครับ ลักษณะการเล่น ในเปียโนหรือคีย์บอร์ดนะครับ ให้กดแช่ให้มันครบ2จังหวะ โดยการนับจากการตบเท้านะครับ ตบเท้าหรือฟังเมทรอนอมนะครับสำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะครับ เรามาดูห้องที่3นะครับ ห้องที่3 ลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็ one and two and three four แตกต่างกันจากห้องเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีตัวดำเพิ่มมา2ตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เล่นจังหวะตกเท่านั้นนะครับ แล้วก็เล่น1จังหวะ2จังหวะนะครับ เพราะตัวดำตอนนี้มี2ตัวนะครับ จึงต้องเล่น2จังหวะนะครับ เรามาดูตำแหน่งของตัวโน้ตกันต่อไปนะครับ ตำแหน่งของตัวโน้ตนั้นนะครับ ถ้าลักษณะตัวโน้ตที่มันมีหัวและมีเส้นน้อยทับอย่างนี้นะครับ ก็คือเสียงโดนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็แทนด้วยตัว C นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับ ลักษณะการเล่นก็จะเป็น โด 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 คือเล่นต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ต่อไปใต้เส้นที่1นะครับ เส้นที่1จากบรรทัด5เส้นก็คือนับจากเส้นด้านล่างขึ้นไปด้านบน มีทั้งหมด5เส้นนะครับ ใต้เส้นที่1นะครับ โดยไม่มีเส้นน้อยเลยนั้นก็คือเสียงเรหรือตัว D นั่นเองนะครับ ต่อไปโน้ตที่ทับเส้นที่1นะครับ ก็คือเสียงมีนะครับหรือแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษว่าตัว E นะครับ ตัวต่อไปก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับห้องที่1มาดูห้องที่2นะครับห้องที่2ก็ใต้เส้น1ก็เป็นเร โด เร มี แล้วก็โด โดนี่คือยาวให้ครบ2จังหวะนะครับต่อไปห้องที่3นะครับก็จะเป็นลักษณะ ทับเส้นนะครับก็เป็นตัวมีนั่นเองเสียงมีหรือตัวภาษาอังกฤษว่าตัว E นะครับก็เป็น มีมีมี ฟาซอนตัวฟานี้จะอยู่ระหว่างนะครับอยู่ระหว่างเส้นที่1กับเส้นที่2นะครับ แทนด้วยตัวภาษาอังกฤษ ว่าตัว F นะครับ ต่อไปเส้นที่2โน้ตที่ทับเส้นอยู่นี้เขาเรียกว่าตัวซอนนะครับเสียงซอนะครับแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษก็คือตัว G นะครับตัว G นะครับ สำหรับห้องที่4นะครับห้องที่4ก็ อย่างที่บอกไปแล้วอยู่ระหว่างเส้นที่1กับเส้นที่2นะครับก็คือเสียงฟาหรือภาษาอังกฤษแทนด้วยตัว F นะครับ ลักษณะก็มีแค่นี้นะครับก็ฟามีฟาซอเล นะครับห้องนี้ก็เป็น1หรือ one and two and three four นะครับคล้ายๆกันนะครับ มีตัวขาวทั้งหมด2ตัวแล้วนะครับในห้องที่2กับห้องที่4นะครับดังนั้นวิธีการเล่นตัวขาวเรามาดูก่อนนะครับเวลาที่เรากดนะครับกดให้มันตรงกับตัวโน้ตนะครับก็คือเสียงโดหรือเสียง C ถ้าเล่นตัวขาวลักษณะการเล่นจะเป็นแบบนี้นะครับ one two three four 2จังหวะนะครับหรือนับไป one two three four 3นะครับ3 4นะครับ3 4แบบนี้นะครับ one two three four 3 4นะครับคือกดครั้งเดียวนะครับแต่นับจังหวะให้ครบ2จังหวะนั่นเองนะครับ ต่อไปลักษณะการเล่นนะครับห้องที่1นะครับเราจะมาเล่นกัน ก่อนเล่นนะครับเราต้องอ่านโน้ต ให้คล่องก่อนนะครับเดี๋ยวตามมาเลยนะครับอ่านตามมาเลยนะครับ one two three four โดโดโดเรมี มีมีนะครับสำหรับห้องที่1นะครับจบที่มีมีนะครับต่อไปห้องที่2เรโดเรมีโด นะครับลากยาวไป2จังหวะ ต่อไปห้องที่3มีมีมีฟาซอซอ นะครับต่อไปห้องที่4ฟามีฟาซอเรนะครับเรก็คือยาวไปนะครับเรามาดูทีละห้องนะครับคราวนี้ one two three four นะครับอีกที one two three four ต่อไปห้องที่2นะครับ one two three four one two three four ต่อไปห้องที่3นะครับ มีมีมีฟาซอลซอนะครับอย่าลืมครับ one two three four นะครับอย่าลืมตัวจังหวะตกนะครับตัวดำนะครับก็จะเป็นซอซอนะครับ one two three four มาดูห้องที่4นะครับ ก็ฟามีฟาซอเลนะครับ one two three four นะครับ one two three four นะครับประมาณนี้นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ ลองไปฝึกกันดูทีละห้องทีละห้องนะครับ ลักษณะการเล่นครับไม่ต้องเร็วนะครับก็เล่นจากช้าไปหาเร็วนะครับก็จะได้ลักษณะเป็นโน้ตเพลงนะครับเล่นให้ต่อเนื่องเล่นให้สม่ำเสมอนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ ฝากแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับเรื่องง่ายๆสำหรับเรื่องของการอ่านโน้ตสากลนะครับ ก็จะคุยกันง่ายๆพูดกันง่ายๆนะครับก็สอนกันง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ